สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูนะคะจะมานำอ่านหนังสือภาษาพาทีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ บทที่ 2 พออูภู ผออาผา ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง พออูภู ผออาผา ภูผา พออพอไม้เอกพ่อ มอแอแมไม้เอกแม่ หออาหา หอไอไหไม้โทให้ ดอไอไดไม้โทได้ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล รออะกอรัก หน้าต่อมาเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผา ดูแลใบโบก พ่อให้ภูผา ดูแลใบบัว หน้าต่อมาค่ะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อรักแม่ สำหรับหน้าต่อมานะคะ เป็นการอธิบายเพิ่มเติมอีกแล้วเนาะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ในสีเขียวนะคะ กอไก่ออกเสียงกอ จอจานออกเสียงจอ ดอชฎาออกเสียงดอ ตอประตักออกเสียงตอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ บอใบไม้ออกเสียงบอ ปอปลาออกเสียงปอ ออ่างออกเสียงอ ขอไข่ออกเสียงขอ ผอผึ้งออกเสียงผอ สอเสือออกเสียงสอ หอหีบออกเสียงหอ งองูออกเสียงงอ พอพานออกเสียงพอ พอสำเภาออกเสียงพอ มอม้าออกเสียงมอ รอเรือออกเสียงรอ ลอลิงออกเสียงลอ สำหรับตัวนี้นะคะ ลอเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะ รอเรือเราจะต้องกระดกลิ้นนะคะ ส่วนลอลิงเราจะไม่กระดกลิ้นนะ ต่อมาด้านล่างค่ะ อ่านเลขไทย นักเรียนดูนะ อันนี้ช้าง1ตัวนะคะ เลขไทยตัวนี้คือเลข1นะ อันนี้เราจะเคยเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือเลข2 ตัวนี้คือเลข3 ตัวต่อมาคือเลข4 และตัวสุดท้ายของหน้านี้คือเลข5นะคะ เรามาสะกดกันนะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1สองอสอง สออามอสาม สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า หน้าต่อมาค่ะ อ่านแจกลูก กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี ต่อมานะคะเป็นสระอูค่ะ กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู ต่อมาค่ะเป็นการอ่านสะกดคำ สะกดคำแบบอย่างที่เราเคยอ่านมาในบทอื่นๆนะคะ ก็คืออันนี้เป็นคำนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเป็นคำที่เราต้องอ่านเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นพยัญชนะ ต่อมาก็จะเป็นสระนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราออกเสียงนะ เวลาเราออกเสียงพยัญชนะตัวข้างหน้าเนี่ย เราออกเสียงยังไง ตัวหลังเราก็ออกอย่างนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอเด็กก็ออกเสียงว่า ดออ ดอ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ สระเราออกเสียงยังไง ก็มาเขียนด้านนี้เหมือนกันนะคะ สระอีเราก็ออกเสียงว่า ออี อี แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในอันนี้นะคะ คุณครูจะอ่านแค่ด้านหลังทางฝั่งนี้เท่านั้นนะ ด้านหน้าเราก็ให้เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็คืออันเดียวกันนั่นเองนะ คำที่หนึ่งค่ะ ดออีดี รออีรี ปออูปู พออูภู พออาพา ลออาลา ผออาผา ด้านล่างค่ะ ฝึกอ่าน ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ ค่ะสำหรับหน้าสุดท้ายนะของบทนี้นะคะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก จบไปแล้วนะคะสำหรับบทนี้ ครั้งหน้าคุณครูจะมาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เป็นบทอื่นๆอีกนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจอ่าน ตั้งใจสะกดตามที่คุณครูพาอ่าน เราจะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ